สวัสดีครับลุงพรออนไลน์ มื้อนี้พาแวะมาเที่ยวชมสวนลุงพรจัก 2-3 นาทีเนาะหลังจากที่บ่ได้ ลงคลิปมาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อีอ้วนไม่ยังอ้วนขี้ตา บ่ล่ะ
ลังไล่ๆมาแล้ว ตอนนี้มีอยู่5ตัวเนาะรวมกับบางแก้วสำหรับร็อตไวเลอร์ก็
สี่ตัว หมดไว้เลย อันนั้นนิดหน่อย ลูกคอกรุ่นล่าสุด เลี้ยงเพิ่มอีกเป็นตัวผู้เนาะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์
น้อยๆนี่เป็นลูกของซัตเตอร์กับป๊อปปี้เนาะนี่แม่อ้วนๆนี่นะพอ หางยาวๆนี่แหละนะย่างมัน อันนี้เป็นลูกคอกเนาะซึ่ง เอาเลี้ยงเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ
โอ้ยกระดำมาแล้วเสื้อผ้านะ
จังซี่ละคันมาแล้วก็สุลมุนวุ่นวายนี่เด้พี่น้องเนี่ย
เนี่ยแล้วกวนน้องแม่
โอ้นึกว่าลูกผู้ใด ลูกของซัตเตอร์กับป๊อปปี้เนาะอันนี้ผักกาดหางยาวๆตัวน้อยนี่เนาะกำลังสีใหญ่เนาะเป็นประจำเดือนเที่ยนึงแล้ว ตอนนี้สวนลุงพรก็มีงัวมาเพิ่มเนาะก็มีงัวมีหมา มีไก่ต่อ
หาเราเบิ่งเห็ดปวกดูว่ามาเบิ่งพี่ มาเด้อมาเด้อ
แถวนี้เป็นป่าเห็ดปวกนี่พี่น้องเคยออกสุปีแต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้ออกจักเที่ยจักเป็นจังไดเดี๋ยวสิย่างหารอเบิ่งจักคราวเนาะสิมีบ่
นี่สิงกระไส้ กำลังงาม แต่เก่าก็เห็ดปวกเกิดน้ำมันนี่ปีนี้คือบ่เกิดจักเที่ย โอ้เพิ่นก็เจ็บมากินหลายแล้ว บ่ไปน้ำหมู่ อย่าออกไปเด้ออย่าออกไปเด้อ ป๊อปปี้เข้ามาแม่ เข้ามาเข้ามาประกาศ เข้ามาแม่ เข้ามาเข้ามา เร็ว เข้ามาเข้ามา โอ้เผลอไป ปิดประตูกัน
เอาบ่รอเบิ่งดอกละเฮ็ดก็ได้เนาะ เดี๋ยว ก็สิขอ สวัสดีพี่น้องไว้ที่เพียงส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวลุงพรมาอัปเดตสู่เบิ่งใหม่ตอนนี้ก็ สิขอสวัสดีพี่น้องไว้ที่เพียงส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ